สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรครับผม เช้านี้ก็จะมาอัปเดต การปลูกลองกอง ที่สวนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็จะมี เพื่อนๆบางท่านนะครับ ก็อยากจะให้อัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการปลูกลองกอง ที่เขตอีสานนะครับ ที่สวนนะครับ เขตพื้นที่ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ <coughs> นี่ครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยก็ โคกเขานะครับ ก็จะเป็นโคกที่เล็กนะครับ อันนี้ผมมาทำให้ใหม่นะครับก็คือขยายขยายออกไป แต่ก่อนนี่โคกเล็กก็คือมันจะเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะไปทำแต่ทุเรียนนะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำลองกอง มาเมื่อวานนะครับสองวันก่อนก็เลยมาทำโคกให้ใหม่ ก็คือเป็นการนำดิน ดินลูกรังแล้วก็ดินเศษใบไม้ แล้วก็ดินมูลขี้วัวนะครับเหมือนกับทุเรียนนะครับ ก็มาคลุกใส่กันแล้วก็มาขยายโคกให้นะครับมาขยาย ก็ทำเป็นลักษณะเป็นหน้าตัดนะครับหน้าตัด หน้าตัด แล้วก็ทำเป็นขอบสูงเพื่อดักน้ำ อันนี้ก็ลดน้ำไปเนี่ย ก็คือน้ำมันจะซึมลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้ว น้ำไม่ขังโคลนแน่นอนนะครับนี่ครับมันก็จะซึมลง โคกก็ประมาณยี่สิบเซนนะครับยกขึ้นมานะครับนี่ครับ ผมทำให้ใหม่นะครับ นี่ครับทำแล้วก็ใช้ฟางข้าวเนี่ยมาคลุม เพื่อรักษาความชุ่มให้กับหน้าดิน เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันจะร้อนมากนะครับนี่ครับ ก็ปลูกไว้สองต้นนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ โคกก็ จะไม่กลมนะครับตรงนี้มันจะกลมอยู่ ตรงนั้นมันจะแหว่งหน่อยนึงเพราะว่ามันมีรูรูแย้นะครับผมจะเลี้ยงเลี้ยงแย้นะครับไว้ที่สวนก็หลายตัวนะครับ เป็นรูนะครับ นะครับ ตัวโตเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ เนี่ยเขาออกไปหากินแล้วนะครับ นี่ครับเป็นรูแย้นะครับ ก็เลยทำเป็นอ่า นี่ครับให้เขา วิ่งออกวิ่งเข้าได้สบายนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับลองกอง อ่าก็โตขึ้นอยู่นะครับโตขึ้นอยู่นะครับ โตขึ้นเรื่อยๆอ่าช่วงนี้ก็อากาศร้อนด้วยอ่าตอนนี้ก็มีการแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะครับ แทงยอดขึ้นมานะครับนี่เป็นยอดนะครับ แตกกิ่งก้านสาขาแตกออกมาใหม่นะครับนี่ครับ ก็ออกมาดีนะครับ นี่ครับ เป็นยอดใหม่ ก็เนื่องด้วยอากาศมันร้อนนะครับ ช่วงนี้ ลองกองก็ เป็นการปลูกในพื้นที่ร้อนนะครับ ปลูกลองดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร นี่ครับก็สูงขึ้นนะครับขยับขึ้นก็น่าจะเกือบเกือบร้อยแปดสิบแล้วนะครับสูงกว่าผมเยอะเลยนะครับนี่ นะครับ นะครับโคกนะครับ เหมือนทุเรียนนะครับ เหมือนทุเรียนเลย ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ขยับขึ้นนะครับ เป็นลำต้นที่เรียวนะครับแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีกิ่งเยอะนะครับ อันนี้ครับมีกิ่งเยอะผมก็เลยตัดออกนะครับเพื่อให้มีลำต้นลำเดียวนะครับลำต้นเดียวนะครับ เนี่ยมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยกิ่งพันธุ์ก็ เป็นกิ่งเล็กๆเรียวๆนะครับแต่ก่อน ก็สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ต้นนี้ก็ จะทรุดนะครับดินทรุดเหมือนกัน เหมือนกันกับมังคุดต้นก่อนที่ผมทำคลิปไป เนี่ยดินมันจะทรุดนะครับ จากเดิมที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยสูงอยู่นะครับ ก็คือขุด เป็นลักษณะ ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับปลูกปลูกลองกองนะครับ ผมขุดนะครับแล้วก็ยกมา เสมอพื้น ตอนนี้ทรุดลงนะครับทรุดลง แต่ก็ยังสูงอยู่นะครับ สูงกว่าระดับถนนอยู่นิดนึงนะครับมันก็จะเป็นที่ลาดเทลงไป นะครับ ก็เป็นการให้น้ำชุ่มนะครับช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ นี่ก็จะเป็นมะนาวมะนาวสายพันธุ์ อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับสองต้นเนี่ยมาปลูกใกล้ๆกันนะครับ ปลูกแซมกันไปนะครับพื้นที่ว่างๆนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต การปลูกลองกองนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็มีเพื่อนๆก็อยากจะให้อัปเดตให้ดูนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชม คนเกษตรมือใหม่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ